โอเค ตอนเนี้ยผมว่าราคาเนี้ยจริงๆน่าสนใจน่าสนใจหลายตัวเลยนะครับแต่ว่า
หลายตัวเออ ลงมาเยอะ
<laughs>
อืม
ใช่ใช่อย่างอ่าอย่างที่ลงมาเนาะมัน อย่างช่วงที่ผ่านมาก็มี sentiment ทั้ง sentiment ด้วยแล้วก็บางอย่างก็อาจจะจะมีมีกระทบบ้างนะครับอ่าอย่างโรงไฟฟ้าเนี่ยโดนทั้งเรื่องค่าเงินเนาะบาทเวลาบาทอ่อนเนี่ยโรงไฟฟ้าที่เขามีเงินกู้เป็นสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็จะจะมี
อืม
unrealized เอฟ เอ็กซ์ loss เพราะว่าพวกเนี้ยเขาต้อง mark to market อ่าทุกๆไตรมาสนะครับสมมติว่าบาทอ่อนเนี่ยโรงไฟฟ้าก็ดูเหมือนจะมีหนี้มากขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันจริงๆมันเป็น unrealized นะครับ
อืม
ซึ่ง GULF กับ BGRIM หรือว่าอะไรเงี้ยครับหลายๆโรงเนี่ยอ่าเขาเขาก็อาจจะมีแบบ impact ในเรื่องพวกนี้บ้างในช่วงไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองนะครับแต่ผมก็มองว่ามันก็
ครับ
price in ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ คือตอนเนี้ยอ่า fundamental เนี่ยผมว่ายังดีต่อนะครับทั้ง เอส พี พี แล้วก็ไอ
อืม
พี พี อย่าง GULF เนี่ย
อืม อืม
ช่วงช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีนี้ไตรมาสสองอะไรเงี้ยครับเขาก็มีการทยอย ซี โอ ดี หรือว่าเริ่มขายไฟโรงไฟฟ้าใหม่ๆเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นกำไรของเขาเนี่ยมันก็จะค่อยๆขึ้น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 มาตามอย่างที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้โห
ครับ
GULF พี อี อาจจะเหมือนโอ้ดูแพงกว่าเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันมีเหตุผลมันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลก็คือที่มันแพงอ่ะเพราะว่าโรงไฟฟ้าเขาเนี่ยเขาเซ็นสัญญา
อา ๆ อืม
พี พี เอ แล้วและอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็เลยอาจจะยังไม่ได้เห็นกำไรเข้ามานะครับก็
อืม อืม
พออยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าถ้าถ้าเริ่มเริ่มขายไฟเมื่อไหร่เนี่ยคือกำไรเข้ามาแน่เพราะเขามีสัญญากับภาครัฐอยู่
มันกระโดดเลยอืม
ใช่ก็คือตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่เขาทยอย ซี โอ ดี เพราะฉะนั้น earning ของเขาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ไอพี
ครับ
อี ที่คนอาจจะมองว่าเอ้ยในอดีตดูเหมือนแพงเนี่ยตอนเนี้ยเออกลับมาอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงกว่าโรงไฟฟ้าตัวอื่นๆเลยนะครับในขณะที่ การเติบโตเนี่ยก็ยังมีโอกาสมากในในช่วงในช่วงหลายปีต่อจากนี้ครับก็ top pick ของผมผมก็ยังชอบนะครับ
อืม
GULF นะครับส่วน จี พี เอส ซี อ่า จี พี เอส ซี ก็ยังเป็น top pick เหมือนเดิมนะครับก็มองว่าอ่ะอ่า ไอโรงไฟฟ้า เอส พี พี พวกเนี้ยสุดท้ายเนี่ยปีนี้ยังไงก็ดีกว่าปีที่แล้วก็คือดีกว่าปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับเพราะว่าตอนเนี้ยอ่าเขาก็จะได้ประโยชน์จากต้นทุนก๊าซที่ที่มันต่ำกว่าในอดีตค่อนข้างมากแล้วก็ตอนเนี้ยอ่าเขาก็พยายามอ่า ผู้ใช้ไฟเนี่ยก็ทยอยคืนค่าไฟให้ อี แก ซึ่งโรงไฟฟ้า เอส พี พี ตรงเนี้ยก็ก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะครับธีมก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ผลกระทบจาก
อืม
เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยต้องบอกว่า จี พี เอส ซี เนี่ยอ่าค่อนข้างจำกัดก็คือ
ครับ
อ่าเขาแทบไม่มีหนี้สกุลเงินดอลลาร์แล้วมีอยู่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้น Impact ของเขาเนี่ย ในในส่วนของตรงเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ครับ
อืม โอเคครับ